ครับก็มาดูข้อที่ 58 นะครับ ในการทดลองส่งคลื่นเสียง ความถี่ 3,000 เฮิรตซ์นะครับ ให้ไปตกกระทบกำแพงในแนวตั้งฉาก ปรากฏว่า จุดที่มีเสียงเบาสุด 2 จุด ที่ติดกันห่าง 6 เซนติเมตรนะครับ จงหาอัตราเร็วของเสียงนะครับ จงหาอัตราเร็วของเสียงนะครับ ก็คือเรามาดู วิธีทำนะครับ ก็คือในโจทย์นะครับ ดูเขากำหนดมาให้อันแรกนะครับ ก็คือความถี่ f นะครับ ตรงนี้ f แรกก็คือ 3,000 เฮิรตซ์นะครับ ตรงนี้ ต่อมาเขาบอกนะครับก็คือ จุด 2 จุดที่มีเสียงเบานะครับ ตรงนี้ก็คือจุดบัฟ2บัฟนะครับ ที่อยู่ถัดกันนะครับ เท่ากับ6เซนติเมตรนะครับ ห่างกัน6เซนติเมตรนะครับ ก็คือบัฟถึงบัฟนะครับ ตรงนี้ ระยะห่างนะครับ ทีนี้เขาให้หาก็คืออัตราเร็วของเสียงก็คือให้หา v นะครับ เท่ากับ เท่าไหร่นะครับ v เท่ากับเท่าไหร่นะครับ โดยเราจะหา จากสูตรนะครับ v เท่ากับ f lambda นะครับ ทีนี้เรายังไม่รู้ตัวของ lambda นะครับ เหมือนเดิมครับ เราจะหาตัวของ lambda ก่อนนะครับ ซึ่งเขาบอกมาแล้วนะครับ ใน สูตรของเรานะครับ ก็คือจุด 2 จุดที่อยู่ห่างกันก็คือจุดบัฟตรงนี้นะครับ เสียงที่มันเบานะครับ ห่างกันเท่ากับ6เซนนะครับ ฉะนั้น แลมด้าที่จุดบัฟนะครับ ก็จะเท่ากับ แลมด้าส่วน2จะเท่ากับ6เซนติเมตรนะครับ6เซนติเมตร6เซนติเมตรนะครับ ฉะนั้น เราจะคำนวณหาแลมด้าก็เราจะได้เท่ากับ 6 คูณอยู่กับ2นะครับ เราย้ายขึ้นมาคูณหน่วยเป็นเซนอยู่นะครับ แลมด้าเราจะได้เท่ากับ12เซนติเมตรนะครับ12เซนติเมตร จากนั้นเราก็เปลี่ยนให้เป็นเมตรนะครับ ก็จะได้เป็น ก็เอา100มาหารนะครับ ก็จะเป็น 0.12 เมตรนะครับ แลมด้าเราหาออกมาได้แล้วนะครับ จากนั้นเราก็เอาแลมด้ามาแทนลงในสูตรเพื่อหา อัตราเร็วของเสียงนะครับ ก็จะได้เป็น v เท่ากับ f ก็คือ 3,000 เฮิรตซ์นะครับ 3,000 เฮิรตซ์คูณอยู่กับแลมด้าคือ 0.12 เมตรนะครับ ฉะนั้น v ของเรานะครับตรงนี้ จะได้เท่ากับ 360 เมตรต่อวินาทีนะครับ อันนี้คือ v ของเรานะครับ เราจะตอบข้อที่ 3 นะครับ